ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน หลวงปู่มั่นท่านได้กล่าวถึงพระแก้วมรกตว่าพระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ในประเทศใด ประเทศนั้นจะไม่ว่างจากพระอริยบุคคล พระอริยบุคคลมีอยู่ในประเทศใด ประเทศนั้นจะไม่ชิบหายด้วยภัยสงคราม การเสด็จไปสู่สถานที่ต่างๆของพระแก้วมรกตนั้นมีปัจจัย3อย่าง คือเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา เกิดกลียุคในประเทศนั้น และด้วยความรัก พระแก้วมรกตสร้างไว้เมื่อประมาณ300ปี ภายหลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน โดยการอธิษฐานบารมีของพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในการนั้นมีพระราชาแห่งมหาประเทศหลายประเทศที่ทรงเป็นพุทธศาสนิกได้ทรงตั้งพระปณิธานบารมีขององค์พระพุทธเจ้า โดยขอสร้างพระพุทธรูปบูชาแทนพระองค์ แต่ก็หาได้สำเร็จทุกพระองค์ไม่ คงสร้างสำเร็จเพียง5องค์ คือ 1. พระแก้วมรกตสร้างด้วยมรกตสีเขียว 2. พระบางสร้างด้วยโลหะผสมคล้ายลงหิน 3. พระบุษยรัตน์สร้างด้วยแก้วขาวเพชร 4. พระแทรกคำสร้างด้วยทองคำ 5. พระมหามณีรัตน์สร้างด้วยมณีสีม่วงคล้ายน้ำรัก เวลานี้คงเหลืออยู่ในโลกมนุษย์เพียง2องค์เท่านั้น ส่วน3องค์หลังนั้น เทพยดาได้อัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานในเทวโลกหมด ในองค์พระแก้วมรกตมีเทวดา3องค์ผลัดเปลี่ยนเวียนวนมาดูแลรักษาพระแก้วมรกตเป็นเวลาคราวละ 1,500 ปีเมืองมนุษย์ คือประมาณ1วันครึ่งของดาวดึงส์เทวโลก เมื่อครบกำหนดเวลาตามที่ได้รับเทวบัญชามาแล้ว ก็หมดหน้าที่ แล้วจะเปลี่ยนให้เทพบุตรชุดใหม่ ลงมาดูแลรักษาต่อไป การที่จะประดิษฐานอยู่ที่ใด ข้อสำคัญอยู่ที่ว่าประมุขของประเทศมีความเคารพสักการะ ยึดมั่นในพระธรรม ไม่คิดเหยียบย่ำทำลายล้างพระศาสนา เทวดาที่สถิตรักษาองค์พระแก้วมรกตจะช่วยปกป้องรักษาประเทศชาติ ปกป้องคุ้มครองผู้ประพฤติอยู่ในธรรม และจะลงโทษผู้ที่คิดทำลายล้าง เหยียบย่ำพระศาสนาให้มีอันเป็นไปในที่สุด ต่อไปเราจะขอหยิบยกบางช่วงบางตอน พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ท่านได้ยืนยันถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระแก้วมรกตไว้ดังนี้ อาตมาเห็นว่าพระพุทธรูปองค์นี้คือพระแก้วมรกตเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยอย่างยิ่ง แต่หากว่าท่านพุทธบริษัทชายหญิงมีไว้บูชา อาตมาคิดว่าจะเป็นมงคลอย่างสูง ทั้งนี้เพราะว่าตราบใดที่เรายังมีพระแก้วมรกตบูชาอยู่ ขณะนั้นอาตมาขอยืนยันว่าประเทศไทยยังเป็นเอกราชต่อไป ถ้าปวงชนชาวไทยยังพากันบูชาพระแก้วมรกต ความจริงพระแก้วมรกตก็เป็นรูปเหมือนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือเป็นรูปเปรียบนั่นเอง หรือเป็นรูปแทน ถ้าเราบูชาพระแก้วมรกตก็เท่ากับเราบูชาพระพุทธเจ้า อำนาจของพระพุทธเจ้าก็คือ พุทโธอัปปมาโน พระคุณของพระพุทธเจ้าหาประมาณมิได้ ตามนัยยะที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาได้ทรงพยากรณ์ไว้ 2,000 ปีเศษแล้ว คำพยากรณ์ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาอาจจะจำวันที่ไม่ได้ จำพ.ศ.คลาดเคลื่อนไปก็ได้ ต้องขออภัยด้วย จำได้แต่เรื่องราวตอนหนึ่งว่า หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วไม่นาน และไม่ทราบว่าเป็นพ.ศ.เท่าไหร่แน่ ถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นพ.ศ. 2480 หรือ 2484 ก็ได้ อันนี้จำไม่ได้แน่ ในปีนั้นท่านจอมพลแปลก จอมพลป.พิบูลสงคราม ท่านส่งทูตพิเศษคณะหนึ่งไปประเทศอินเดีย ถ้าอาตมาจำไม่ผิด หัวหน้าคณะทูตชุดนั้น คือหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ เมื่อไปแล้วกลับมา ปรากฏว่าทางหนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าคณะทูตพิเศษได้ลอกหนังสือจากศิลาจารึกในประเทศอินเดีย ในศิลาจารึกนั้นอ้างเหตุว่า คำพยากรณ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์อย่างนี้ ขอกล่าวโดยย่อ อานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล 15 ปี ชาวโลกจะรบราฆ่าฟันกัน เต็มไปด้วยความเร่าร้อน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศ ไฟจะลุกจากอากาศ ประชาชนจะมีการล้มตายกันมาก แต่ทว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล 15 ปี ที่ว่าร้ายแรงนั้น ยังไม่เท่าหลังกึ่งพุทธกาล หลังกึ่งพุทธกาล ชาวโลกจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน หนักมากกว่า ยักษ์หินที่ถูกสาปจะลุกขึ้นมาอาละวาด ยักษ์นอกพระพุทธศาสนาจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน สมณะชีพราหมณ์จะล้มตาย ยักษ์นอกพระพุทธศาสนาจะรบกันมารบกันไป ตายไปฝ่ายละครึ่งหนึ่ง จึงจะเลิกรากัน แต่ว่าประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาจะมีภัยบ้างเหมือนกัน แต่ไม่ร้ายแรงนัก รวมความว่าประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาน่ะเวลานี้มีมากแต่ทว่าการนับถือพระพุทธศาสนานั้นนับถือกันแบบไหนพระพุทธศาสนาจริงๆมีคุณสมบัติประจำอยู่3ประการคือ 1. สัพพะปาปัสสะอากะระนังพระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้พากันละความชั่วให้สิ้นเชิง 2. กุศลสูปะสัมปทาจงพากันสร้างความดีให้สมบูรณ์ 3. สจิตตปริโยทปันนังจงพากันทำจิตใจให้ผ่องใสจากกิเลส เอตังพุทธานังสาสนังพระองค์ทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงตรัสอย่างนี้นี่เป็นหลักการถือว่าเป็นธรรมนูญของพระพุทธศาสนาถ้าหากว่าเราจะมองกันไปอีกมุมหนึ่งคือมองกันง่ายๆว่าพระพุทธศาสนาถ้าจะทรงกันจริงๆที่ไหนก็ได้จะต้องมีกฎอยู่3ประการคือ 1. มีศีล 2. มีสมาธิ 3. มีปัญญารู้เท่าทันตามความเป็นจริงฉะนั้นคนก็ดีประเทศก็ดีที่ประกาศตนว่านับถือพระพุทธศาสนาเราจะต้องมองที่การนับถือพระพุทธศาสนากันจริงๆไม่ใช่มองแต่ที่ปากหรือว่าไม่ใช่มองกันที่มือถือไม่ใช่มองกันที่กายน้อมกราบกันลงไปเขามองกันที่ความประพฤติคือดวงใจจะต้องดูดวงใจของคนกลุ่มนั้นด้วยว่าเขานับถือพระพุทธศาสนาจริงหรือไม่จริงเขตที่นับถือพระพุทธศาสนาจริงๆ 1. ศีลต้องสมบูรณ์ 2. ต้องมีสมาธิ 3. ต้องมีปัญญาเป็นเครื่องตัดกิเลส เราก็จะมามองกันสักนิดบางจุดบางประเทศที่ประกาศว่านับถือพระพุทธศาสนาเพราะมีเมียได้เพราะกินข้าวได้ไม่เลือกเวลาเพราะควงแขนกับสตรีไปไหนมาไหนได้แล้วก็เรื่องอาหารเวลาใดก็ได้กินกันได้ตามสบายถ้าประเภทนี้แล้วก็พระพุทธเจ้าไม่ถือว่านับถือพระพุทธศาสนาหรือปวงชนที่นับถือพระพุทธศาสนาครบถ้วนถ้าจะถือก็สักเพียงว่าถือเพราะว่าพระพุทธศาสนาจริงๆมีศีลเป็นแกนถ้าขาดศีลเสียอย่างเดียวอะไรก็ใช้ไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่าศีลแปลว่าปกติปกติต้องมีกายวาจาใจเรียบร้อยไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันฉะนั้นการไม่เคารพในศีลการไม่เคารพในพระวินัยพระพุทธเจ้าไม่ทรงถือว่าเป็นสาวกหรือเป็นลูกศิษย์เมื่อพูดอย่างนี้ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนคิดเอาเองหรืออาจจะคิดว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกันแต่ว่าไม่ร้ายแรงนักคือไม่ต้องสิ้นชาติไม่ต้องสิ้นประเทศยังจะคงชาติยังจะคงประเทศอยู่แต่ทว่าก็ร้อนๆหนาวๆเป็นไข้บ้างเป็นธรรมดา น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำเรียบเรียงเนื้อหาทั้งหมดนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันและขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ